4 ทิศนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีบุคลิกภาพที่เราคุ้นเคยนะครับ2ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวหลักตัวรองนะครับ ก็คือตัวที่ทำบ่อยๆ ตัวที่คุ้นเคยมากๆนะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เวลาที่เราตัดสินใจอะไรไม่ได้ หรือเรา กลับไปมอง สิ่งต่างๆ ที่รอบด้านมากขึ้น มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็น pattern เสริมนะครับ หรือเป็นตัวตนเสริมที่จะทำให้เรามองเห็นจับกลายมาเป็น 12 ลักษณะนะครับ บุคลิกภาพที่จะทำให้คุณมองเห็นศักยภาพของตัวเองไปฟังกันครับ 4 ทิศนะครับ 12 ลักษณะนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ไวที่สุดนะครับ คือกลุ่มของกระทิงนะครับ ก็จะมีกระทิงหมี กระทิงอินทรีและกระทิงหนูนะครับ ตัวกระทิงหมีเนี่ยคือ ผู้ไล่ล่าความสำเร็จนะครับ บุคลิกภาพเป็นผู้ไล่ล่าความสำเร็จนะครับ หรือ Change Agent นะครับ คนที่เป็น Change Agent นะครับ จะเน้นผลลัพธ์นะครับ มองความสำเร็จนะครับ โดยไม่สนใจ สภาพแวดล้อมหรือคนรอบข้างนะครับ เป็นคนที่เน้นความสำเร็จนะครับ แล้วก็มองเห็นแล้วก็สนใจแต่ผลลัพธ์นะครับ โดยไม่สนใจคนรอบข้าง ตัวที่2นะครับ กระทิงอินทรี หรือบุคลิกภาพของผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง Change Agent นะครับ คนที่เป็น Change Agent เนี่ยจะไม่ชอบอยู่นิ่งนะครับ แล้วก็สนใจใคร่รู้อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากเขามีบุคลิกภาพที่เป็นทั้งกระทิงและอินทรีนะครับ จึงเรียกว่าเมื่อเห็นอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรได้ดีมากขึ้น ตัวที่3นะครับ คือคนที่เป็นกระทิงหนู กระทิงหนูเนี่ยจะเป็นเหมือนกับหัวหน้าแก๊งนะ บุคลิกภาพจะเป็นแก๊งเกอร์นะครับ จะนำพาผู้คนนะครับ เรียกว่าถ้าคนเป็น กระทิงหนูนะครับ ขึ้นเป็นหัวหน้าเนี่ยจะชอบนำหน้าผู้คนนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาที่ลูกน้องทำผิดนะครับ ก็จะออกรับแทนนะครับ โดยที่ฉันว่าลูกน้องฉันได้นะครับ แต่คนอื่นไม่สามารถว่าลูกน้องฉันได้นะครับ จะเป็นหัวหน้าแก๊งที่มีประสิทธิภาพนะครับ กลุ่มที่2นะครับ เป็นกลุ่มของ อินทรี อินทรีเป็นผู้มองเห็นภาพรวมนะครับ กลุ่มของอินทรีเนี่ยก็จะทำให้สามารถเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆได้ดีมากนะครับ คนที่เป็นอินทรีหมีนะครับ ก็จะเป็นผู้จัดการนะหรือ organizer นะครับ เป็นผู้ที่มองเห็นว่าใครควรจะทำอะไรนะครับ เป็นนักคิดเชิงระบบ เป็นนักวางแผนงาน เป็นนักที่จะวางแผนนะครับ แล้วก็ส่งคนไปทำงานได้อย่างดียอดเยี่ยมนะครับ ตัวที่2ของอินทรีนะครับคือกระทิงเป็นผู้มีบุคลิกภาพของผู้บุกเบิกนะครับหรือ traditional นะครับ pioneer นะครับเป็นนักคิดที่มองเห็นโอกาสและทำสิ่งใหม่ได้ตลอดเวลานะครับคนที่เป็นอินทรีเนาะทำอะไรไปสักพักเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีกระทิงตามหลังเนี่ยจะเบื่อง่ายนะครับแล้วก็มองเห็นโอกาสแล้วก็ชอบทำสิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอินทรีกระทิงนะครับจะเป็นผู้บุกเบิกนะครับสามารถสร้างโอกาสนะครับแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ตัวที่3ครับกระทิงหนู กระทิงหนูนะครับเป็นผู้ที่เชื่อมโยงเนาะแล้วก็เป็นผู้ให้ด้วยเพราะฉะนั้นบุคลิกภาพของเขาจะเป็น นางฟ้าเทวดานะครับหรือ giver ตัว giver เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ชอบคิดนะครับแล้วก็ส่งมอบคุณค่าให้กับผู้คนนะครับหรือส่งมอบคุณค่าให้กับผู้อื่นนะครับ คนเป็นหมีนะครับคนเป็นหมีเนี่ยก็จะมีอยู่3ประเภทนะครับก็คือกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มหมีกระทิง หมีกระทิงนะครับเป็น ผู้ปฏิบัติชั้นเลิศหรือ performer นะครับเป็นผู้ที่มีมาตรฐานสูงนะครับทำทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นไปตามแบบแผนนะครับเป็นไปตามสิ่งที่คิดนะครับเพราะว่าหมีมีกรอบที่สำคัญนะครับที่เขาต้องรักษาไว้ที่เป็นพื้นที่ที่สร้างความปลอดภัยนะครับ หมีที่2นะครับหมีอินทรี หมีอินทรีเป็นผู้ติดตั้งนะครับผู้นำพาระบบใหม่ๆเข้ามาในองค์กรนะครับหรือ implementer นะครับเป็นผู้นำวิธีการนะครับและเครื่องมือใหม่ๆเข้ามาใช้ในองค์กรนะครับกลุ่มที่3นะครับเป็นกลุ่มของ หมีหนู หมีหนูนะครับเป็นผู้พิทักษ์ผลประโยชน์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่า protector นะครับหนูเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์นะครับเพราะฉะนั้น บุคลิกภาพนะครับเขาก็จะเป็นผู้ดูแลนะครับผู้ป้องกันสิทธิ์ให้กับผู้อื่นนะครับแล้วก็อยู่กันแบบเป็นครอบครัวนะครับถ้ารู้สึกว่าเข้ามาในชั้นของการเป็นครอบครัวหรือการเป็นพวกเดียวกันได้แล้วเนี่ยหมีจะเป็นผู้พิทักษ์ผลประโยชน์ให้ครับ คนที่เป็นหมีหนูนะครับแน่นอนครับเขาจะเป็น ที่รักในกลุ่มนะครับแล้วก็เป็นผู้พิทักษ์ที่เป็นชั้นยอดมาก กลุ่มสุดท้ายนะครับหรือบ้านหนู บ้านหนูเนี่ยนะครับหนูตัวแรกเนี่ยจะเป็นหนูกระทิง หนูกระทิงนะครับจะเป็นผู้สนับสนุนหรือ supporter นะครับเรียกว่าจะยอมพลีกายพลีใจเป็นผู้ตายแทนในทีมให้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นผู้สนับสนุนชั้นยอดหรือ supporter นั่นเองนะครับ กลุ่มอีกตัวนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นหนูอินทรีนะครับหนูอินทรีจะเป็นคู่หูผู้ให้ทางเลือกนะครับหรือเพื่อนคู่คิดนะครับหรือเป็น partner ที่ดีนะครับ กลุ่มนี้จะมีน้ำใจนะครับช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแล้วก็เห็นผู้อื่นได้ชัดเจนนะครับเป็นคนที่ เป็นนักฟังที่ดีนะครับแล้วก็มองเห็นแล้วก็คอยให้ทางเลือกกับคนที่อยู่รอบข้างของตัวเองนะครับก็หนูสุดท้ายนะครับหนูหมีครับ เป็นผู้ประสานเครือข่ายนะครับหรือ Connector ตัว Connector นะครับคนที่เป็นบุคลิกภาพแบบ Connect เนี่ยจะทำให้เป็นผู้ประสาน10ทิศนะครับมีอัธยาศัยที่ดีเป็นนักเจรจานะครับ ก็มาลองดูกันนะครับว่าเรามีบุคลิกภาพแบบไหนนะครับเราอาจจะ มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยขยายภาพออกมาเป็น12 character 12 character คุณเป็นแบบไหน